สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับแม่นางตองอู ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ มื้อนี้แม่นางตองอูก็ออกมาเบิ่งซ่าง ตรงที่แรกของเรานะคะ ก็คือตรงหน้าวัดนะคะ ตอนนี้ซ่างเพิ่นกำลังติดโซลาร์เซลล์ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ขอขอบคุณพี่เด่นแสนบุตรนะคะ จาก กทม. ถวายโซลาร์เซลล์สองตัวนะคะ ขอขอบคุณมากๆ แต่ยังไม่พอนะคะ พี่เด่นยังมอบ มื้อนี้แม่นางตองอูก็ได้รับของแล้ว ถวายพัดลมมาอีกสองตัวนะคะ ได้ยินว่าบ่พอ เดี๋ยวได้ยินว่าเพิ่นจะซื้อเพิ่มโซลาร์เซลล์มาอีก เพิ่มอีกสองตัวนะคะ เพราะว่าจะตั้งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะคะ ตอนนี้แม่นางตองอูก็ออกมาเบิ่งซ่าง เพราะว่าตอนนี้ช่างทำได้หลายจุดแล้ว เฮ็ดได้หลายจุดแล้ว คุณค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ
น้ำลายบ่
โซลาร์เซลล์ของเรานะคะ อันนี้คือหน้าวัดนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะ โอเค ตามช่างที่ช่างเทคนิคของช่าง ขอขอบคุณน้องต้อมมื้อนี้ที่มาซอยกับทีมงานน้องต้อมมาซอยแม่นางตองอู ช่วยทำไฟ มื้อนี้ได้หลายหม่องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้หลายหม่องแล้ว บอกพี่บอกน้องผู้ที่เพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับแม่นางตองอูเนาะ ได้หลายที่หลายหม่องแล้วนะคะ บัดสิว่าแม่นางตองอูเฮ็ดได้ไปถึงใดแล้ว อยู่จังใดเนาะ คือบ่ทันได้เห็นติด บ่ทันได้เห็นเฮ็ดเนาะ ว่าซั่นว่าบ่ทันได้เห็นซ่างนี่จ้า ตอนนี้อยู่หน้าวัดแล้ว วัดป่าบ้านนาดี นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่จุดแรกของเราก็คือโซลาร์เซลล์ตรงข้างหน้า ย่างเข้าย่างออกย่างไปวัดไปวายามมื้อค่ำมื้อคืนก็สิได้พ้อแสงสว่างค่ะ เป็นโซลาร์เซลล์จากพี่เด่นแสนบุตรค่ะ จาก กทม. ค่ะ ขอขอบคุณเด้อพี่เด้อ ขอขอบคุณเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดมากๆ เลย เนี่ย นี่ค่ะ ปิดอัตโนมัติ เวลาคนย่างช้าก็จะเปิดอัตโนมัติค่ะ นี่ค่ะ ทีมงานช่าง
อันนี้ก็ช่างคือกัน นี่ก็ช่างคือกัน ช่างคือกัน อีกแล้ว งามงาม งามคัก
ครับพี่น้อง อันนี้คือจุดนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งจุดต่อไปค่ะ ไปเบิ่ง เออ โอ้ หลวงพ่อพระครูก็มาเฮ็ดซอยว่าติ อันนี้
อีกหลอดหนึ่งเดี๋ยวบ่ทันเปลี่ยนอยู่ หลอดหลวงพ่อพระครูนั่ง
อ่ะ ปะ ไปเบิ่งมื้อใดเฮาสิได้อันนี้ แล้วเราอยู่เชิงนั้นบ่
อันไหนครับ
เราอยู่เชิงนั้นบ่
อันนี้สิเอามาถวายเพิ่นบ่
แม่น พัดลม อันนี้พัดลมมาแล้ว
บอกว่าติดอยู่หน่อย เมน
ฮะ
ไฟมันติดอยู่เมนคือแบบทำงาน
เออ ได้ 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 แล้วแต่
เมนมันบ่มีไฟ
แล้วแต่ก็ของจัดแจงเลย
แต่ว่าทุกนี้เฮ็ดบ่ได้ มันมีแตน มันมีแตนเฮ็ดบ่ได้
โอ้
ว่าสิมาติดอยู่ที่เกียงนี่ยังมีเกียงอยู่เลย
เนาะ
ติดอะตอง
ติดอันนั้น อันนั้น อุ้ย มันก็ได้
นี่ไม่ติดอ่ะ เดือดไม่ติดอ่ะ
อันนี้เอาไปลงน้ำร้อนได้ป่ะครับ เอาเข้าไว้
ถวายเพิ่นก่อน เพิ่นยังมาถวายนะครับ ถวายตอนอันนี้ด้วย
อันนี้ก่อนที่เขาเปลี่ยนออก อันก่อนบ่ติด แต่เหมือนในแก่ง
อันนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คืออันเปลี่ยนอันเก่าที่เปลี่ยนลงมา เออ อันนี้ช่างเพิ่นเปลี่ยนลงมาก็คือมันขาดมันหมองเบิดแล้วค่ะพี่น้อง
ใหม่ไปแล้ว
เออ คือใหม่เบิดแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ค่ะ อันนี้เป็น LED เนาะ
ครับ LED ครับ
LED LED พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่คือเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังที่ก็เหลือบางส่วนที่ยังบ่ทันได้เอาออกเด้อพี่น้อง ที่ยังบ่ทันได้อันนี้ เพราะว่าน้องกะช่างกะมีสองคนเนาะ แต่ว่าก็มีผู้ซอยอยู่ ก็มีเณรกับอันหลวงพ่อพระครูเพิ่นก็ซอยๆ กันค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ โอ้ย หูแก้งตาใส ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี พี่น้อง นี่ค่ะ ผู้ใดมาล้างอันนี้ให้ ผู้ใดมาล้างทำความสะอาดอันแก้วให้
เณรเนี่ย
โอ้ เณรแน่ อันนี้ซอยกัน โอ้ เสร็จเรียบร้อย อันนี้บ่ทันได้เอาออก นี่ หลอดไฟบ่พออีกสองหลอด มื้ออื่นแม่นางตองอูสิไปซื้อมาให้ช่างค่ะนี่ อันนี้บ่ทันได้เปลี่ยน หลอดบ่พอ
อันนี้ขอพระครูเอาออกจะเป็นยังไง
อันนั้น บีดเอาอันนั้นลงมาเบิ่งดูลูก อันลังที่เพิ่นส่งมามื้อนี้เอามาเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง
อันนี้มันปลั๊ก มันปลั๊กเครื่อง
ว่าตอนนั้นไฟมันบ่ติดเลยบอกแล้วมาใส่
เสียบปลั๊ก
โอ้ อันนี้งามแท้ว่า อันนี้คือฮุ่งดีแท้ว่าต้อมเนาะ เออ เลิศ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 สวย อ่ะ
ผู้ใดบริจาคมาก็สิแสงสว่าง
แม่นแม่นจะแม่น อ่ะ ต้อมลองแกะอันนี้เบิ่งดู มันเป็นพัดลมคล้ายๆ กันบ่ โอ้โห พี่น้อง
แบบเดียวกัน
สองตัว
เพิ่นฮู้ไปว่ามา
ยังบ่ทันได้บอกหลวงพ่อพระครูอยู่อันนี้
3 ปี
รับประกัน 3 ปีอย่างดี
ตัวมอเตอร์ ตัวนี้ใบพัดลม
จักโต
โอ้ บ่แม่น เสียใบ
สอง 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 สองตัว พี่น้องเกลี้ยงหลาย โอ้ สวย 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 สวยครับพี่น้อง สวยหลาย หาเปลี่ยนเลยเด้อต้อม หม่องใดที่ติด มันติดยากๆ อ่ะ หม่องใดที่เพิ่นนั่งอ่ะ เปลี่ยนออกเลย ตรงใดที่ว่าอันนี้นะ นี่ตรงนี้ก็ได้ต้อม หม่องซื่อนั่น หลวงพ่อพระครูแล้ว ฮะ เออ หม่องเปลี่ยนตัวใหม่ให้เพิ่น เอาตัวเก่า เอาตัวเก่าเปลี่ยนออก แม่น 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 เออ อันนั้นก็บ่ทันได้เปลี่ยนแม่นบ่ นับให้มันครบ นับให้มันครบ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวรวบรวมเทื่อเดียว เดี๋ยวซื้อเพิ่มเติมเทื่อเดียว มึงแหน่หลอดนี่เนี่ย เบิ่งหมดดูผัว
บ่แจ้ง
เออ คันแม่นอันนี้บ่ต้องเอาใส่ บ่ต้องเอาใส่แนวครอบแก้วดอก
พอเขาก็ซื้อมามันเป็นลังของเขาเลย
เออ
เราใส่
เนี่ยสวย อันนี้ก็คือแบบว่ามันครอบแก้วอันนี้ไว้แล้ว แม่น แม่น
ไปมันบ่ฮู้เลย
แม่น บ่ฮู้แน่นี่ เห็นบ่ อันนี้หลอดเก่าเด้อครับพี่น้อง อันนี้หลอดเก่า อันนี้หลอดใหม่บัดนี้
อันนี้ตัว โอ้ย มันเป็น
นี่ อันนี้หลอดใหม่จ้ะนี่
หลอดใส่ หลอดใส่เนี่ยเมื่อกี้
แม่น มื้ออื่นค่อยเฮ็ดต่อ ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ อันนี้ เออ
มีเงินหน่อยซอยที่เขา
นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะคะนี่ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว นี่จ้า เปลี่ยนใหม่มอบแสงสว่าง จากหลอดกลมๆ ที่มันแบบ มันหมอง มันอันนี้แล้วนะจ๊ะ เปลี่ยนเป็น LED หมดเลย นี่ค่ะ ตรงไฟวงกลม สิให้ช่างเพิ่นเปลี่ยนใหม่เบิดเลยค่ะนี่ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ
อีกจุดหนึ่งที่หน้าห้องน้ำ หน้าห้องน้ำผมต้นโกง
ต่อไฟแล้วบ่
ต่อแล้ว
อ๋อ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
แบบ ป๊าด แปลว่ามื้อนี้เฮ็ดได้สามสี่หม่อง ป๊าด เก่งแท้ เฮ็ดได้สามสี่หม่อง อีกบ่โดนตัวกะซั่นเฮาก็เสร็จ
มื้ออื่นเสร็จ
มื้ออื่นก็เสร็จ โอ้ พี่น้อง มื้ออื่นก็เสร็จ สุดยอดเลย เรื่องไฟมื้ออื่นก็เสร็จ บัดนี้สิต่อด้วยพัดลมเด้อค่ะพี่น้อง พัดลม เดี๋ยวเฮาจะไปเพิ่มเติมอยู่ที่ศาลาพักศพ ศาลาพักศพ เวลาอันมีศพมาวัดมาหยังจั่งซี้ เพิ่นก็สิได้ เพิ่นสิได้เห็นฮุ่ง เพิ่นสิได้เย็นสบาย ถ้าบางคนก็บ่มีเงินมา แบบว่าบ้านหลังน้อยจั่งซี้นะค่ะ เพิ่นอยากเอามาไว้วัดไว้หยังจั่งซี้ ก็สิได้มีไฟมีหยัง มีพัดลม มีแสงสว่าง มีความเย็นความหยังให้เพิ่น โอ้ ยกลังล้านมาพอละแม่เสร็จง่ายเนาะ <laughs> เอา อย่าว่าเอามาแต่บ้านเลยตัวนี้ ยกมาแต่บ้านเลยนะ ป๊าด ยกมาแต่บ้านเลยค่ะพี่น้อง ช่างก็ใจสู้ ใจสู้ใจบุญ เออ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือหลอดเก่าเด้อค่ะนี่ หลอดเก่า นี่หลอดเก่ามันจะเหลือง มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็หลอดเก่านี่
หลอดเก่ามันบ่สว่างเท่าตัวใหม่
เออ อันนี้หลอดเก่า อันนี้หลอดใหม่บัดนี้ค่ะพี่น้อง นี่หลอดใหม่ อันนี้ตัวใหม่ อันนี้ก็หลอดใหม่ค่ะนี่ อันนี้เป็น นี่ค่ะ อันนี้หลอดใหม่ เป็น LED รุ่นประหยัดไฟ เออ ราคาจะแตกต่างกันมาก เออ สีมันก็แตกต่างกัน สีก็สีขาวสวย เห็นบ่คะพี่น้อง นี่จ้า พี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากอนุโมทนาสาธุบุญ อยากเฮ็ดบุญร่วมกันอีก อยากเพิ่มเติมมาอีกกะเพิ่มเติมมาได้เด้อค่ะ อยู่ที่วัดป่าบ้านนาดี ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะคะ เออ อยากซอยแม่นางตองอูเฮ็ดวัดเฮ็ดวา อยากซอยบูรณะวัด ก็เฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อ
ปู่ยมมาซอย
โอ้
ปู่ยมก็มา
อบต. มาเบิ่งแม่นบ่ อันนั้นเพิ่นมาเบิ่งซอย โอ้ ดีใจทว่า ตอนนี้คณะกรรมการพวกผู้ใหญ่บ้าน อบต. เพิ่นก็เห็นแล้วเด้อค่ะพี่น้องว่า FC แฟนคลับแฟนหมอลำของแม่นางตองอู มอบถวายไฟ มอบถวายพัดลม ที่แม่ออกหลวงพ่อพระครูเพิ่นอนุโมทนาสาธุบุญมา เพิ่นอยากให้บริจาคหลอดไฟ อยากบริจาคพัดลมนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดซอยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดใกล้สิแล้วแล้ว น้องต้อมก็ช่างเพิ่นก็เก็บรายละเอียด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของเพิ่น เก็บมุมนั่นมุมนี่ของเพิ่น อันนี้คือหลอดไฟเก่า นี่ หลอดไฟเก่านี่ค่ะ นี่เอาออกเบิดเลย บ่แกล้ง นี่ หลอดไฟเก่า บ่แกล้ง แถมอันนั้นนี่พร้อมนี่ค่ะนี่
มันช็อต
เออ มันช็อตหมดแล้ว มันพังหมดแล้ว แมงก็ไปเข้าไปอยู่ มันก็ช็อตกันยังค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นเตรียมพร้อม เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นเฮ็ดค่ะ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ป๊าด แจ้งสว่างไสวบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูแตกต่างจากแม่นางตองอูมาถ่ายงวดก่อนบ่ค่ะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆ คน ขอขอบคุณ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำ ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคน ที่รักและเมตตา อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ขอให้ FC ได้พบเจอแต่แสงสว่างนำพา ไปไสมาไสขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ให้แสงสว่างนำพาเจอแต่แสงสว่างธรรมาพาทำมาหากินค่ะ เฮ็ดอันใดประการใดก็ขอให้มุ่งมั่นสมดังปรารถนา ให้แสงสว่างนำพา พี่น้องค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณช่างนะคะ ขอบคุณน้องต้อม ขอขอบคุณ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำสุผู้สุคนค่ะ ตอนนี้ได้ 70% แล้วค่ะ 70% แล้วเนาะ ในการทำบริจาคหลอดไฟ เหลือบัดนี้ก็สิเหลือพัดลมบัดนี้ หลอดไฟเฮาก็สิเก็บรายละเอียดให้น้องต้อม มอบให้น้องต้อมเก็บไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มื้อนี้แม่นางตองอูกะมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่งว่า ตรงนี้เฮาเฮ็ดแล้ว เออ ตรงนั้นเฮาเฮ็ดแล้ว เอ๊ะ แม่น แม่น <coughs> เฮ็ดอีหลีสร้างอีหลี คือช่างเพิ่นว่า คือ FC เพิ่นให้มาแล้ว เฮาต้องเฮ็ดถวายเพิ่น เป็นอานิสงส์ผลบุญแก่ FC ทุกๆ คน อ่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนหมอลำที่ทำบุญร่วมกันเนาะ ถวายหลอดไฟ ถวายพัดลมนะคะ ฟังดูแล้ว เบิ่งแล้ว ฟังแล้ว เบิ่งคลิปนี้แล้วกะกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แน่ กดติดตามแม่นางตองอูด้วย คลิปนี้เป็นคลิปถวายหลอดไฟ บริจาคหลอดไฟกับบริจาคพัดลม วัดป่าบ้านนาดี อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น แม่นางตองอูขอลาไปแล้วนะคะ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวเต็มร้อยแม่นางตองอูมาไลฟ์สดให้ดูนะคะ เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ